น้องพีเจอายุครบหนึ่งขวบ พุฒจุ๋ยพาลูกชายทำบุญวันเกิด อบอุ่นน่ารักมาก เผลอแป๊บเดียวน้องพีเจ ลูกชายสุดที่รักของดีเจพุฒกับจุ๋ยวรัทยาก็อายุครบได้หนึ่งขวบแล้ว และภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักล่าสุดของครอบครัว ที่พ่อแม่พาลูกชายไปทำบุญวันเกิดสุดอบอุ่น ทางด้านจุ๋ยวรัทยาได้เขียนแคปชั่นประกอบกับคลิปไว้ว่าทำบุญวันเกิดน้องพีเจครบหนึ่งขวบครับ พี่พีร่วมอนุโมทนาบุญนะครับน้องพีเจหนึ่งขวบแล้วน่ารักมาก โดยเฉพาะ costume วันนี้ น่ารักตะมุตะมิมากลูก แถมทั้งเดินเก่งและน่ารักอารมณ์ดีสุดๆไปเลยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ